วันนี้กลับมาทานอาหารเหนือนะครับ ที่ร้านลาบหมวดเดชนะครับ ร้านลาบอร่อยที่สุดในโลกตรงตาลเจ็ดต้นนะครับ เวียงเหนือปายครับผม มาชมกันครับ นี่ครับ
ร้านปิดค่ะ
หมวดเดชนะครับ คนตรงกลางผมยาว ร้านลาบอร่อยที่สุดในโลกนะครับ
ร้านลาบที่อร่อยที่สุดในโลก นี่ลาบอะไรครับลาบเหนือ
เป็นลาบเหนือครับ ต้มแซ่บเอ็นเนื้อครับอันนี้
เอ็นแก้ว
เป็นเอ็นแก้วอุ้ยโทษ ตอนนี้หน้าร้อนตรงวังปลาก็จะมี ศาลาเล่นน้ำกันนะครับ ที่ริมน้ำปาย นะฮะ อันนี้ต้มแซ่บหมูครับ พริกดองครับ อันนี้เม็ดข่าดอง อันนี้น่าจะเป็นมะแขว่นนะ เอ้ย อะไรนะ อันนี้น่าจะมะแขว่น นี่ตับหวานครับ
จออีใหญ่
ก็ถ่ายเดือนมีนาคม 2561 2019 ครับ เอ้ย 2562 2019 ลาบขมนะครับ 60 100 สั่งดิบสุกได้ ซ่าสะดุ้ง 60 100 ต้มแซ่บเอ็นแก้วเนื้อต้มขม 60 100 นะครับ ยำเม็ดมะม่วง 100 ไข่เจียว 40 แป้งนมหมูทอด 100 เสือร้องไห้ 100
มะแขว่นดองกับลูกข่าดอง
นะครับ เบอร์โทรก็ 0871781383 0821817473 ครับ เปิด 10 โมงเช้าถึง 9 โมงเย็น เอ้ย ถึง 1 ทุ่ม แต่ว่าต้องสั่งก่อนนะครับ โทรมาก่อนเพราะบางทีร้านปิดนะครับ คอหมูย่างครับ
เหนียวนี่มะแขวนที่พี่ครูใช้อยู่
ใครอยากได้คะ
นี่ลูกข่า นี่เสือร้องไห้
ไข่เจียว โอ้นี่ที่เรา
มะแขว่นนะครับ รสชาติจะคล้ายๆหม่าล่า แต่ไม่ใช่ นี่ครับ นี่ครับ ลาบเหนือทานคู่กับ มะแขว่นกับเม็ดข่านะครับ
ตรงมะแขวนกินไป
สุดยอด ชอบ กินลาบอีกชิ้นครับ มีข่าแล้วก็มีกระเทียมด้วยครับ
ลองไปลองไป
ตามด้วยข้าวเหนียว
นี่ไอ้นี่ตัวดีเลย ตัวกินเลยเนี่ย
ลาบดิบนะ
ก็เดี๋ยวเต็มหัวแล้ว
เป็นไงอร่อยไหม
ชิมก่อน เดี๋ยวเตรียมมะแขวนก่อน ก้อยก้อยดิบแล้วก็มีขมๆด้วยอะ
เป็นของเหนือครับของแท้
โอ้โหนก อุ้ยเนื้อมากเลย
อ่า
อะไรอ่ะเลือด
หน้าตาสุดยอดครับ
จริงเหรอ
นี่ครับลาบกินกับพริกดองแล้วก็กระเทียม
มีเดียมแรเหรอ
นี่ พริกดองมะแขวนดองครับ ลาบเนื้อครับ
อันนี้เนื้อ
นี่ลาบเนื้อกับ
น่าจะไม่มี
มะแขวนครับ
น่าจะดีกว่า โค้กไม่เย็น
เข้ากันมากครับ เราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ร้านลาบหมวดเดชอร่อยที่สุดในโลก